เจ็บนิ้วก้อยแล้ว กดชิปไม่พักเลย
<laughs> เอ้ย
ให้เราไปลงนี่ปะล่ะ ที่โปรดเฮียกรีนอะ
อ้าวแล้วแชมป์ดิ ตาเนี้ย ถ้ามึงลงอ่ะแชมป์กูบอกเลยเกมนี้แชมป์ละ เดี๋ยวกูจัดให้เลย เอางี้1,900หรือ1,700อ่ะ
1,700
<laughs>
แม่งเลยแม่งให้กูเปิดกล้องค้างไว้
เอ้ยแต่มันมีวิธีในไกด์
กูว่าเขินเป็นนะ
เขาจะใช้อะไรวะ
กูเห็นคนอื่นเขาทำเขาแปะรูปไว้ปะ
วิดีโอ แปะไปเป็นวิดีโอแบบขยับตัวได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออประมาณนั้น
เดี๋ยวกูไปเอาไอ้บุ๊กมาขึ้นมาเดี๋ยววะรูปไอ้บุ๊กหมากู
เออ เออ
ได้ปะวะ
เอ้ยไม่รู้ว่ะถ้าหมาไม่รู้
แต่ตอน first stream ก็ไม่เป็นไรนะพี่
ใช่มันเอ้ยส่วนใหญ่
ไม่ได้เปิดกล้อง
มันจะโดนตอน ช่องที่มีคนดูเยอะๆเลยหนักๆอ่ะโดนแน่ มันโดนตรวจสอบง่ายเว้ยพวกไอ้ตอตอมันเป็นงั้นแหละ
ฆ่ามัน
บ้านหน้าพวกมึงล้มนะต้องโกดังอ่ะ กูยิงโกดังล้มไปตัวหนึ่งอ่ะ ปีนข้ามไปเก็บของได้นะน้อง ของเยอะอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนุ่ม
เจ็บมากเพื่อนเจ็บมากข้างหน้ากูเลย
เออกูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
ไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเจอ
กูไม่
เสี่ยวเจอเสี่ยวเจอเสี่ยวเจอเสี่ยวหำเจอเสี่ยวหำเจอสุด
เออสวยสวยบ้านนี้ขอนะตามเสียงปืนเลยตามเสียงปืนเลย เฮ้ยมีคนโยนมอท่ามานะระวังนะ
ผมบอก
เจ็บสองตัวเลยครับเจ็บสองตัวเลย
นะแล้วพี่กูเดินแรงด้วยทีกูก็ไม่มีเรื่องจะเดินตาม
อืม
หน้าพี่เลยสองตัว
เฮ้ยเห็นแล้วพี่
เฮ้ยเฮียตกใจหมด
วิ่งมาบ้านแดงนี้มั้ง
ตกจังวะเฮียมาร์กกูเลย
แป๊บนึงนะเพื่อนกูกำลังเก็บเกาะแล้ววิ่งไป
เฮ้ยพี่ล้ม ล้มอยู่สองตัวล้มอยู่สองตัว มันเจ็บมากอยู่ในห้องน้ำ เออพี่ไก่พี่ไก่พี่
เดี๋ยวไอ้น็อต
<laughs>
ไอ้มาร์คตรงนี้น็อกมาร์คตรงนี้น็อกมาร์คสามกูน็อกมาร์คสามกูน็อก
ต้องฝั่งกูล้มสอง ติ๊กหนึ่งกู เฮ้ย
มันชุบเพื่อนเสร็จแล้วป่ะมัน
อันนี้ผมซ้ำให้พี่
โกดังมาเหลือโกดังป่ะ
โกดังไม่โผล่ยิงผม
มาร์คกูน็อกอยู่อ่ะใช่ป่ะไอ้กิน
ใช่ใช่
ไอ้รถไอ้ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไอ้ไกด์ ไอ้เฮียกูได้ยินเสียงคนอยู่ตรงหินอะ
กูเอาปั๊มน้ำมันก่อนนะ
เดี๋ยวกูวิ่งตามมาไอ้นี่แปลกนะเนี่ย PUBG ไม่มีหูฝาดนะฝั่งกูมีตัวหนึ่งแน่นอนติ๊กหนึ่งอะ อยู่ในปั๊มเหรอ
แล้วกูโดดข้ามนะใช่
กูมีแฟลชไกด์เอาปะ แฟลชเข้าข้างใน
แฟดเด็กแฟด
เดี๋ยวแฟลชให้ลูกหนึ่งแฟลชไปลูกหนึ่ง
อ้าวเฮียนไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เจ็บแล้วนะไอ้เฮียนั่งอยู่ข้างนอกซ้ายมือเจ็บแล้วเจ็บแล้วชิวชิวชิวกู save กู save เพื่อนไม่เป็นไร
หลบได้ป่ะมึงหลบได้ใช่ป่ะ
หลบได้หลบได้หลบได้
ต้องเอามันก่อนกิน
ติ๊กสามนะ
อยู่ไหนวะ
นั่นแหละตายแล้ว
ตายพี่หมดหมดหมด
อ่ะกูได้ assist แล้วเดี๋ยวระวังติ๊กหนึ่งกูติ๊กหนึ่งกู เอาโล่มาตั้งก่อนไอ้เฟิร์ส แต่ตั้งไปฝั่งเนี้ย ค่อยเดี๋ยว คือมันแหลกจนกูแบบเคาะไม่ตายอะไรเงี้ย คือกูพยายามเคาะมันยิงแต่หัวเอ้ยนี่ไงอันนี้ตีใหม่
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันยิงทะลุสโมกเลยนะเนี่ย
บนเขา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  ขอ กดตู้น้ำไอ้เหี้ยกู
ฝังหินนี่พี่
เฮ้ยมีคนปาระเบิดใส่มึงอะ ต้องมีคนอยู่ใกล้มึงนะหมิงถ้ามีคนเนตมา เฮ้ยใกล้แล้วหมิง
ตรงนี้
ล้มหินก้อนซ้ายล้ม แล้วก็ก้อนขวานี่มั้ง
เลยเฮ้ย
ไหนวะ
บนหลังคาพี่หลังคา สอง
โอ้ยพี่มีตัวอื่นด้วยมีที่อื่นด้วย
กูว่ากูต้องเอาเคสข้างหน้ากูอะ
ขับรถมา ทีมกูหรือว่าไง
ตรงเราพี่
เห็นแล้วเพื่อน
ผมแล้ว
ตอนนี้ทีมปั๊ม
มาร์คกูเพื่อนมาร์คกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงรถเลยเพื่อน ไม่มีปืนเลยเฮียตรงนี้แม่งแบบ
ในซอยอารมณ์ ซอยกลางมีสองตัวไว้ตรงเนี้ยขับรถแล้ว ตัวขับรถสองตัว เป็นเต็นท์สามตัวไกด์สามตัวนะเต็นท์นั้นอะ ตัวสุดกูเหลือ30
เฮ้ยไม่น็อกไว้เฮีย
กูวิ่งอยู่ไกด์
เออมัน
เฮ้ยราคาเหลือหนึ่งเพื่อน ล้ม กูฮิว
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
ทำไมไม่ตายอ่ะ
เหลือหน้ากูสุดท้ายแถวๆสมโก
ไม่กูยิงไม่ได้
ล้มนะพัน หมด
สวยครับ
ซานัก
ไอ้เฮีย
ซานัก
นึกว่าตัวกูแบบไม่ใช่เว้ย
ไม่แต่พี่ไกด์ยิงเยอะมากเลยนะตัวที่สอง
เออ
ทั้งยูซี่ทั้งอันเนี้ยลูด
กูใช้ทุกอย่างที่มี ทุกอย่างที่มี
แค่ของคุ้มไหมพี่
หมด ทุกอย่าง
ไม่แต่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้พี่แม่งโอ้โหกูยิงโคตรเยอะ
คือไงมันไม่ตายหรือไง
ใช่มันไม่ตายเพื่อน
คือหมายถึงว่ามันควรตายเงี้ยเหรอ
พี่มันควรล้มตั้งแต่โดนยูซี่รูดอะแต่ว่ามันไม่ล้ม19 นัดอะรูดหมด
ใช่ ใช่ ต่อสามเนี่ยนะไอ้เฮีย
ตีนี้มาครบเซตเลย นี่อ่ะมาใหม่แล้วเพื่อนตีใหม่มาแล้ว ตามปกติเพื่อน
มีกูจากไหนเนี่ยเมื่อกี้
จดจำไว้นี่แหละ
เก็บมาแล้วนะพี่
นี่แหละพับจีกลางคืนเพื่อน ระวังเพื่อนระวัง
เจอแล้วเขา
ยิงเราด้วยเหรอ
สองนัด
ระวังตัวใกล้นะเพื่อนพวกนี้มันชอบมีตัวเตลนะกูบอกไว้ก่อนเลย
เจ็บมากตัวนึงเพื่อน
แต่กูเอารถเอ้ยเรามีรถนะเพื่อนถ้าเราจะโยกออกอ่ะ
ว่างัดมันได้อยู่นะกิน
กูจะกะงานนี่แหละแต่ว่าเอางั้นกูออมให้ก่อน อยู่ตรงโซนไหนที่สามเหรอ
มาร์คสามกูเลยเพื่อน
มึงเก็บบูชิปไปยังอ่ะ
เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาตรงนี้นี่นี่นี่ mark กู mark กูเพื่อน
มาไว้กูมาไว้
mark กูมึงขับรถไปก่อนได้ไหมกิน
มาไว้ เดี๋ยวกูขับออกไป
มึงขับไปมึงขับมึงขับมึงขับออกไปเลยกินมึงขับออกไปเลยกิน มันไม่รู้ว่ากูมา ชิดแล้วนะชิดแล้วนะไอ้หมิงชิดแล้วมิก
เดี๋ยวกูเลยก็มา
มึงจอดหินนี้ได้ไหมกิน
ได้ ไอ้กูเห็นแล้วสามตัววิ่งอยู่โล่งๆหน้ากูเลยกูได้ฟรีกูได้ฟรีกูได้ฟรีหมดเลยได้ฟรีหมดเลยสามตัวอยู่หน้ากู ล้มหนึ่งเพื่อน
ดาวตัวหนึ่งเพื่อนดาวตัวหนึ่ง
อีกตัวจะล้มเต้นนี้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 ตรงติ๊กกูเลยติ๊กติ๊กติ๊กไอ้ติ๊กหนึ่ง
เข้าไปแล้ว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  mark กูเลย mark กูเลยเพื่อนเข้าไป mark กูแล้ว
หมด จบนะไอ้สัตว์จบนะจบนะเจอกูอย่างเงี้ยจบนะไอ้สัตว์
มึงก็คงถาม กูไปทำอะไรให้มึง
เหี้ยมาแจมมาดิ เยอะไปหมด
ดีแล้วที่มันมาแจแบบเนี้ยชอบ
เกือบล่วงไอ้เหี้ย
มาสะกิดเรียกก่อน ตัวละครลับนิดหรือเปล่าครับพี่นี่ผมเล่นอยู่นี่ไงไอ้น็อตเนี่ย
มัน ไอ้น็อต
ตัวละครลับ
ไปชุบ
นี่ไม่รู้หรอ ไอ้น็อตเนี่ยไอ้น็อตเด็กหลังวัด
ไปชุบกันเพื่อน Fishing ไปได้ละเพราะว่าไอ้เฮียนี่ออกมาจาก fishing <sighs> รถร้อยยังอยู่ละ จอยไปบังเกอร์ไว้ ไปเอารถร้อย
หรือว่ากูเล่น FOV ใกล้ไปวะปรับ95เดี๋ยว
โอ้ถ้าเล่นใกล้ปวดหัวเลยเพื่อน
นี่อะไร95ป่ะ
95 95เพื่อนเออ90กูไปลองพักแล้ววะแม่งปวดตาเสียสุขภาพจัดเลย
ไม่รับกูจริงเหรอ
มีรถไหมเหรอ
มีรถไงพี่พี่นั่งกับผมอะ พี่รอดแน่นอน
ไม่เป็นไรกูไปแว้นกูเดี๋ยวไอ้เมง
ไกลนี่เขาไม่อยากนั่งเรากับผมนะเว้ย
มึงช้าไอ้สัส เชี่ยฟาร์มมัน
ไป
มึงยังขาดจังหวะอยู่เว้ย
เล่นแบบ slow life ไงพี่
slow life slow life ขออนุญาต slow life อ่ะ ไหนวะ ไม่มีคน
แต่ไม่มา
เมื่อกี้มันมี feed นะอาจจะเข่าดีปะ มันต้องมาแถบๆเราหมดเลยนะเห็นวงปะลานเครื่องบินอ่ะ
อืม
อุ๊ยเฮีย ตรงกูมีของดีเพื่อน หมวกสามเหลือตรงนี้ รถมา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  โอเคผ่านไปละ เลี้ยวไม่เลี้ยวมาหน่อยเหรอวะคุณไปเลยนะตรงนี้
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับมาเว้ยกิน
นี่
เฮ้ยเห็นละ เฮ้ยมันลอยเพื่อนมันยิงเราเลย มันลอยเพื่อนมันยิงเรา ขับออกขวาไปมันขับออกขวาออกขวาไอ้เพื่อนมันกำลังขับมานะขวามือเรา
มันอยู่ไหนวะขวามือ
อยู่แล้วเขาหล่นหน้ากูเมื่อกี้ ได้ยินเสียงปืนปะได้ยินเสียงปืนปะเออชิโก
ไอ้กูจะกิน นัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งกิน สองตัวนัดกิน
มีตัว
ตัวนึงกินตัวนึงกินตัวนึงเจ็บเพื่อน
เออ กูถอยก่อนดีกว่าเพื่อนไม่ค่อยดีว่ะมุม
กูค้ำให้กูค้ำให้เพื่อน
เออกูฮิว อยู่หลังโกดังกูไป
ลงกินแล้วก็ไปหาพี่
กู save อยู่
ไม่อยู่ตรง mark กูอะตัวนึงเพื่อน
เออโอเค
mark กูอีกตัวนึง
เดี๋ยวกูขับรถออก
เฮ้ยเฮ้ยตัวผมติดอะไรอะ
เข้าออกได้เพื่อนกูล็อกให้อยู่
เออไม่พีใส่กูวะ เฮ้ยพีนี่ อยู่ติ๊กหนึ่งกูเลยเพื่อน นั่งอยู่เมื่อกี้
มาน้ำเงินกูตัวนึงนะเว้ยที่มันยิงใส่กูเอ้ย
เฮ้ยเฮีย
มันขยับมาแล้วมันขยับมาแล้วขยับมาแล้ว
M24 ซ้ายมือกูเออ แถวเต็นท์เนี้ย M24
ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้วเพื่อน
มาให้กูดิมาให้กูดิ
มากูเลยเพื่อนมากูเลยมากูเลยมากูเลยเพื่อนมากูเลย
เป็นไหน
เออสวยเลย
ผมยิงไม่ได้ว่ะมุมผม
เฮียมันปิดมุมจัดเลยไกด์
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร save หมิงขับรถมาได้ปะได้
ทุบได้ปะ
ได้พี่
แค่หมิงขับรถมา
กูค้ำกูต้องค้ำให้อ่ะ
ชิโกดังพี่ชิโกดังพี่ชิโกดังพี่หมิง เจอนะหมิงขวาเจอ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาไวหน่อยหมิง สวยชุบเลยนะ
วิ่ง
รอละ
อุ้ยเชี่ยนี่แม่นจัดเลยสัตว์
เออสวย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 
สวยพี่
เชี่ยนี่
มีรถไปทางพวกพี่อีกคันหนึ่ง
โอเค จบละจบละไอ้เหี้ยแม่งไอ้ยมาอยู่มันโผล่มายิงกูวะ เห็นเหี้ยอะไรกูวะกูสองแม่งตั้งนานไหม
สวัสดีครับแกสวัสดีครับ
มุมผมแม่งปิดจัด
เฮ้ยมีคนมาหากู
เดี๋ยวพวกกูไปหาหมิงรีบไปนะพี่ไปหาไกลกัน
เฮ้ยชิบหายแล้วงี้กูตาย
พี่มากูมาอยู่ไหนไกล
ก้อนหินเลยก้อนหินเลยก้อนหินเลยมันลงยิงกู
บอกให้บอกให้
มากูเลยเพื่อนมากูเลย อุ้ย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 
ตายแล้วตายแล้ว เรือบนหัวกูเรือบนหัวกูเรือบนหัวกู กูฮิวนะ
อุ้ย
มีรถกันไหมอ่ะ smoke แล้วก็รีบขับมาชิดได้นะ smoke ก่อนนะพวกมึงมันมีลิงนะเว้ย
มียาปะไอ้เปิด
มีพี่
เดี๋ยวพวกกูเดินขึ้นไปเคลียร์บนเขาให้ต้องฮิวก่อน
เดี๋ยวผมมาแปะตรงนี้ให้พี่ เฮ้ย โอ้โหไม่อยู่ตรงหินนี่เลย
เฮ้ยต้นไม้นี้มีคนไอ้ที่พวกมึงระวังนะ
โอ้ยไอ้กินมึงต้องแอบก่อนนะกินคือกูต้องเดี๋ยวกูเบรกให้กิน
เออกูแอบอยู่
ตอนไอ้เฟิร์สเล่นขวานะเฟิร์สเล่นขวานะเฟิร์ส
ได้ได้ได้พี่
ก้อนหินนี้วิ่งลงมาติ๊กหนึ่งกูชิว
เฮ้ยมากูวิ่งไอ้กินมาวิ่งมากูวิ่งกินมาวิ่งมากูวิ่งมากูน้ำเงิน
เออมาเดินไอ้บ้านน้ำมึงกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูยิงตัวบนหินให้อันนึงกูชี้ขวาไว้อยู่
เห็นปะ
เจ็บพี่ หลังหินนะเจ็บมาก
เราหินหน้ากูมีสองตัวเจ็บเจ็บเจ็บมากตัวนึงหินนี้มีสองตัว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง โอ้ยเชี่ยปืนแม่งแบบ มันหัวเลย มันหัวเลยกิน
เออ
มันน็อกไปหนึ่งอ่ะมันต้องชุบเพื่อนมันต้องชุบเพื่อนตรง mark น้ำเงินแล้วก็ก้อนหินตัวท้ายเพื่อนกิน สวยกินแล้วต้อง smoke ตัวท้ายเลยตัวท้ายเลยตัวท้ายเลยตัวท้าย
ไปชุบได้ปะไปชุบได้ปะ ไอ้กูไปให้กูไปให้
สวย ตรงใน smoke เลยใน smoke เลยใน smoke เลย มันต้องอยู่ใน smoke กิน
เออนิ่งไว้นิ่งไว้ไกลนิ่งไว้
เอาขวามากิน
เออนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ตัวมันอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
บอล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 
สวยเฮ้ยลงหลังมา mark กู mark กู mark กู
เออจำได้จำได้จำได้กลางถนนกลางถนนต้องวิ่งมา
นี่
กูดักให้กูดักให้ กูต้องเก็บกระสุนกันวะกระสุนจะหมดมัน
ยาน้ำ16เก็บมาทำไม
มันกูรู้สึกมันวิ่งอ้อมมาแล้วว่าไว้กิน
มีโอกาสเพื่อน กูพยายามเก็บลูกทองเยอะ
มันเหลือตัวเดียวเอาไว้กินตัวที่มันวิ่งมา
กู ใช่ใช่กูเห็นตัวเดียวกูเห็นตัวเดียว รถกูจอดอยู่เนี่ย
ส่วนกูจะหมดไว้ยัง
เราต้องไปเล่นตรงร่องเขาเนี่ยเพื่อน
ไม่ต้องกลัวกระสุนกันเพื่อนกระสุนกูจะหมด
ไอ้ศพผมมีพี่
มีเอาให้กูทิ้งรถคันนี้ไว้ให้นะอยู่นี่นะรถอยู่นี่นะ เดี๋ยวกูวิ่งให้เนี่ยข้างหน้ากูยิงกันหนักมากเลยเดี๋ยวกูจัดเอง เนี่ยน็อกกันละที่30กับที่5หมด โอ้บนบ้านนี้เฮียเอาหมดเลยสัตว์2ตัว เฮ้ยบ้านน้อยเนี่ย บ้านอยู่ในบ้านติ๊กหนึ่งคนไม่เยอะคนไม่เยอะที่อยู่ในบ้าน มีรถขับมาริมน้ำกูยังไม่ยิงนะตรงนี้กี่ตัววะเนี่ย แค่2ตัว กูออกซ้ายไปเห็นนี่ได้
ริมน้ำเหรอพี่สองตัว
เออใช่ใช่
ไอ้ตัวขวา
ขับไปตรงนู้น
มันหายไปแล้วเหรอวะเพื่อน
กูอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไอ้ตัวขวาไม่รู้ตัวเดียวหายเอ๊ะยิงกูเปล่าวะ ไม่รู้อะ กูโดนบ้านยิงมาเนี่ย
เฮ้ยขวามืออยู่เลยกิน
เออเออ
ขวามือหน้ากูเนี่ย
เออเอออันนี้ด้านหน้ายิงกูตัวนี้ตัวนี้
ในบ้านมีคนบอยกิน
ในบ้านมี
กูต้องออกแล้ว
ใช่ใช่มึงเอาไว้มึงแค่ขับมาตรงกูหรือมาเนี่ยมาเล่นตรงกู safe เลยเพื่อน safe ร้อย แล้วก็มาดักที่ซ้ายกันที่ซ้ายยิงกันหนักเลยตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เห็นตามเสียงปืนเลย
อยู่ติ๊กสี่พี่
ขอแวะทีหนึ่งได้หรอวะ ไอ้เหี้ยตัวเดียวไอ้สัตว์ในบ้านมีตัวเดียวไอ้เหี้ยเข้าบ้าน
เฮียบ้านตายแล้วเออตัวนี้แหละชื่อนี้แหละใช่เลย
เดี๋ยวติ๊กสี่พี่ติ๊กสี่
เฮ้ยวิ่งมามากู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  โอ้ยชิบหายละกู ยิงมาแล้วเงินให้หน่อยได้ปะ
มาน้ำเงินเหรอแป๊บนึง อ๋อได้ยิงฟรียิงฟรี เจ็บแล้วสองไปแล้ว
เจ็บแล้วกินสวยเพื่อน
ตายแล้ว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  เออเฮียนั่นแหละไกด์ตัวนี้แหละกูจำชื่อไม่ได้
เออ
ติ๊กสี่ตีกันพี่
ตายแล้ว ในหลุมนี้มีสองตัวตรงติ๊กกู
พร้อมยัง
เฮ้ยหน้ากูครบแล้วเพื่อนไฟตรงนี้แล้วก็หลุมนี้สองตัว
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนวะเพื่อน
มีหินก้อนนี้ตัวหนึ่ง นี่ริมน้ำนี่ยิงกัน
แม่ กูเคยดูในแข่ง
ตรงติ๊กหนึ่งมีสองตัวนะขับรถ
จังหวะเนี้ย
แต่ติ๊กหนึ่งยังมีตัวหนึ่งวิ่งอยู่
คิด
มันขับรถเหรอ มาให้หน่อยดิอยู่ไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ในหลุมพี่หลุมนอกเลย
ตรงนี้รับกัน
ข้างหน้ามีพี่ข้างหน้ามี
หลุมนี้หลุมนี้
ชิบหายแล้วกูไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สักกูชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว
สมองกันเยอะนะมะไปชุบกันเดี๋ยวกูวิ่งไปตบให้ เฮ้ย ตัวดาวกูแล้วเจ็บ
ไม่หลุม
หินก้อนนี้มีตัวหนึ่ง เจ็บ วิ่งออกขวาวิ่งออกขวาหนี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  หลังหินมีตัวหนึ่ง
ระวังระเบิดด้วยพี่
หลังหินล้มเหลือเนินไกลเหลือเนินไกลนี่นี่นี่ประมาณหนึ่งกู เนี่ยเดี๋ยวมาเออไอ้เหี้ยแชมป์สักทีไอ้สัตว์
สวยครับ
แชมป์เหี้ยอะไรยากจังอะ
นี่กูลืมไปเฮ้ยทำไมวะเพื่อน
ทำไม
กูทำอะไรของกูวะเมื่อกี้
พี่ทำอะไรของพี่มากกว่าพี่ติดซีโฟไปที่รถทำไม
พี่เห็นในแข่งเขาทำกันเยอะไงพี่ก็เลยอยากทำตามบ้าง
ไม่ค่อยได้ผลด้วยนะประเด็น
แล้วเป็นไง
ถ้ามันไม่เป็นดักฝันมาเลยพี่
เอ้ย
มานานยังนาน
โอ้พี่มาแชมป์เดียวเหมือนกันน้องของอร่อย